ป๊าด ดอกแรกแหกหมาน มาลุ้นกันจะได้ไหมทุกคน โอ้โห ทำไมดินแน่นแท้ ปะโถ ปะโถ โอ้ย ขาหัก ดูสิทุกคน สวยไหม สวยงามเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่มาก เห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้ง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบเนาะค่ะเนาะ พามาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะ นี่ ป่าก็ยังแห้งคือเก่าจ้ะ แต่ก็ยังได้อยู่นะทุกคน ดูสิ มาค่ะทุกคน ไป ตามมาลุ้นกันตามเคยเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาค่ะ วัดน้อยๆ ตุปุเลยจ้ะทุกคนดู น้อง น้องทำไมมาหลบอยู่ตรงนี้จ๊ะ อึ๊บ ว้าว สวยงาม อ้อ อวบอวบจ้ะทุกคน นั่นนะ มีอีกไหม อยู่ผู้เดียวติ โอ้ย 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 เห็นอะไรแวบๆ โอ้ย ไม่ใช่ ทุกคนที่เห็นแวบๆ นี่คือแม่เขาจ้ะ เนี่ย แม่เขา เนี่ย เน่าแล้ว แก่แล้วเนาะ ดอกยังใหญ่เลยอะ นี่จ้า เห็นแวบๆ ลูกสาว ลูกสาว อุ๊บ อุ้ย กระเด้ง นี่ ลูกสาวเขาจ้าทุกคน ป๊าด ทุกคนดูดอกนี่ หอยทากกำลังไข่ ดูสิทุกคน หมอกมาแล้วจะเห็นอะไรมาที่นี่ มืดหมดเลย ดูสิทุกคน ทะเลหมอกลง มืดตื้อๆเลยจ้า มองบ่เห็นอีหยังเลยบัดนี้ เป็นตาย้านบ่ ได้ยินแต่เสียงปุงเลง งัวกุงเลงกุงเลง มันจะมองเห็นอะไรไหมที่นี่ หมอกลง มาค่ะทุกคน มาช่วยกันมอง บรรยากาศเป็นตาแวมไพร์ออกมาเถอะล่ะ <laughs> เป็นตาย้านบ่ เป็นตาย้านบ่จ้า หมู่เจ้าว่า พุ้นนะ ขมุกขมัว ฝนตกแต่ว่าป่าก็ยังแห้งเหมือนเดิมจ้ะ ข้างล่างใต้ดินน่ะ น้ำยังไม่พอนะทุกคน โอ้ย บรรยากาศแบบนี้มันสิแนมเห็นหยังล่ะบัดนี้ มันก็สิเป็นมัวๆเด้บัดนี้ มันจะเห็นดอกเห็ดนี่แกวะ ปะปะปะ เราจะหาวนกลับบ้านแล้วจ้ะ โอ้ย ลมก็ไม่มี หมอกก็จะไม่ไปง่ายเด้ เขาก็จะลอยอยู่นี่เลย มาเจอเห็ดเหลือง ดอกน้อยๆอยู่เลยจ้ะทุกคน นี่ กำลังขึ้น แต่ว่าก็จะเอา นี่จ้ะ นี่ เอาไปแกงรวมกันเนาะ เห็ดผึ้งเนยจ้ะทุกคน อุ้ย ทำไมมีดอกเดียว นี่ เห็ดผึ้งเนยจ้ะ อร่อยคือกัน อุ้ย โอ้ย ได้หรือเปล่า ได้บ่ อุ๊บ โอ้ย เฒ่าแล้วทุกคนดู ไม่เอาหรอกเนาะ เอาไว้นี่แหละจ้ะ สวยๆ สดๆ เลยจ้า โอ้โห สะออนแท้ ดูสิทุกคน สดมากเลยอะ ดอกใหญ่ๆ อุ๊บ นี่ค่ะ สองดอกเนาะ เห็ดดิน เห็ดหน้ามอม นี่ นี่จ้า โอ้โหย นี่ ได้ตื่มทีละดอกสองดอก พอให้ได้ชื่นใจเนาะทุกคน ดูเถอะทุกคน ใบไม้เริ่มร่วงแล้วจ้ะ ดู ใบไม้เริ่มร่วงแล้วจ้า โอ้ย กะตาก็จะลายเดี๋ยวทีนี้ ฝนจะตกแล้วจ้ะ ไปทุกคน หากลับบ้านดีกว่าเนาะ เริ่มมืดตาแล้วล่ะ มองไปมองมาก็ตาลายแกเอ้ย ทั้งใบไม้ทั้งหญ้าด้วย ฝนลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วจ้ะ มาเจอเห็ดคันลมอยู่พี่น้อง นี่ สวยงามมากเลยค่ะ ดู มีอยู่ดอกเดียวโคโล ไปะปะ ฝนตกจ้ะ ไปค่ะทุกคนกลับบ้าน ฝนตกแล้วจ้ะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว เห็นไหม เห็นเม็ดฝนไหมทุกคน นั่น ฝนตกหนักเลยจ้า ไปค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดีจ้า